เมื่อก่อนนะครับ บริเวณโซนฝั่งโซนนี้นะครับผมจะมีหมู่บ้านนะครับ จะมีนะครับโรงเรียนมีวัดนะครับผมตอนน้ำแห้งนะผมเคยเจอฝั่งนู้นนะครับ เป็นคล้ายๆเป็นแท้งน้ำนะครับผมโอ้ เป็นเพิงหินนะผมก็ ใหญ่อยู่นะครับ ด้านข้างนะ ตรงนี้นะครับเหมือนเป็นโอ้ที่ที่พระท่านมาปักกลดอยู่นะครับผมมาตรงหน้าถ้ำนะครับ ก็จะมีเครือไม้ครับ เต็มเลยครับผม มีเรือจอดอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีคลื่นเหมือนทะเลเลยนะครับผม นี่ นะครับ น่าจะเป็นกุฏิพระนะครับผม ตอนนี้ ไม่คิดว่าจะเจอนะครับ ยังใช้ไม้เป็นหลังคาอยู่นะ โอ้โห นี่ สวัสดีครับ ผมaunคนหลงป่าครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะผมมาไหว้พระทำบุญนะครับ กันที่สำนักสงฆ์ถ้ำผาลานนะครับผมซึ่งอยู่ที่บ้านห้วยหวดนะครับอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับผมก็สถานที่แห่งนี้นะครับ สามารถขับรถขึ้นมาถึงได้เลยนะครับ เส้นทางขึ้นมาก็จะเป็นทางแดงนะครับผมผ่านป่าช้าสักหน่อยนะ อาจจะเปลี่ยวๆนะครับผมแต่ถนนใหญ่นะครับ ขับมาสบายนะครับผม ตอนนี้นะผมก็ มาอยู่นะครับในบริเวณวัดแล้วนะครับผมสงบร่มรื่นมากนะครับ จุดนี้นะครับเป็นต้นโพนะครับผม นี่เป็นหินศิลาแลกนะครับ น่าจะพบในบริเวณนี้เนาะ เพราะว่าไม่ได้มีการตัดครับ อันนี้คือยกมาเป็นก้อนเลยนะครับผม นะครับฝั่งนี้นะครับจะเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยหวดนะครับ เดี๋ยวผมจะหาทางลงไปด้านล่างก่อนเนาะ จุดนี้นะครับผมน่าจะเป็น เส้นทางลงไปด้านล่างนะครับ เป็นบันไดปูนลงไปนะครับผม นะครับ ต้นแก่นจันแดงนะครับ ต้นใหญ่มากๆนะ ก็สาเหตุที่เรียกกันว่าต้นแก่นจันแดงนะครับเห็นไหม คือต้นเขาจะมีแก่นสีแดงๆนะครับผม โอ้น้ำนะครับ วิวสวยมากครับ ด้านหน้าผมเป็นอ่างห้วยหวดเลยนะครับ โอ้โห อ่างห้วยหวดวันนี้น้ำเยอะมากนะครับ ตรงจุดนี้นะครับมีเพิงหินอยู่นะครับผม ก็ไม่ถือว่าใหญ่มากนะครับ เมื่อก่อนนะครับอาจจะเป็นสถานที่ที่ พระท่านตั้งพระพุทธรูปก็ได้เนาะนะครับจุดนี้เพราะว่า จะยังมีฐานนะครับที่เป็นปูนซีเมนต์อยู่นะครับ โอ้ ด้านล่างน่าจะเป็นถ้ำนะครับผม โอ้ นะครับจุดนี้นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นมาด้านบนนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นหน้าผาหินนะครับผม โอ้โห จุดนี้เย็นมากๆนะครับ เป็นหน้าผาหินสูงเลยครับ โอ้ ครับแล้วก็จะมีพระพุทธรูปอยู่ด้วยนะครับ โอ้ ด้านในเหมือนเป็น ช่องเข้าไปนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ก่อนนะครับ โอ้ยนี่ นะครับเหมือนเป็นพระพุทธรูปเก่าๆไหมครับ เป็นช่องเป็นโพรงเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับผม ครับก็เดี๋ยวขออนุญาตไหว้พระก่อนนะครับผม ฝั่งด้านนี้นะครับ เหมือนเป็นระเบียงนะครับผมทาง เดินนะครับ ด้านบนนะครับ เหมือนจะเป็นพระธาตุนะครับผม แล้วก็จะมีพระพุทธรูปนะครับผม อยู่หลายองค์เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นนะครับ เป็นห้องกระจกนะครับ อ๋อ เป็นระเบียงล้อมรอบเลยครับ แล้วก็จะมีบาตรพระด้วยนะครับผมด้านใน หลังจากที่ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเดินชมรอบๆนะครับ คือบรรยากาศโซนนี้นะครับ เงียบสงบร่มเย็นมากๆเลยนะ ฝั่งด้านนี้นะครับ จะมีบันไดทางเดินลงไปด้านล่างนะครับ ด้านนี้เป็น โรงทานจิตใสนะครับ โอ้ นะครับ ด้านล่างสวยมากนะครับ คือจุดนี้นะครับ มีวิวที่สวยงามมากๆเลยนะ โอ้โห จุดนี้นะครับ ไม่มีต้นไม้บังเลยครับ เราจะเห็นนะครับผมสายน้ำจะมา ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นฝั่งนู้นนะครับผม แต่น้ำค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะ คือจุดนี้นะครับผม เมื่อก่อนนะครับบริเวณโซนฝั่งโซนนี้นะครับผมจะมีหมู่บ้านนะครับก็ชื่อว่าหมู่บ้านห้วยหวดเนาะนะครับจะมีนะครับโรงเรียนมีวัดนะครับผมตอนน้ำแห้งนะผมเคยเจอฝั่งนู้นนะครับ จะเป็นคล้ายๆเป็นแท้งน้ำนะครับผมแล้วก็เป็นลานซีเมนต์ที่เขาเคยลาดไว้นะครับถ้าน้ำแห้งก็น่าจะเห็นเสาบ้านเสาอะไรเยอะนะครับโซนนี้ หลังจากที่นั่งกินน้ำพักชมวิวนะครับเดี๋ยวผมจะพานะครับเดินสำรวจต่อนะครับผม ยังมีสถานที่ที่สวยงามอีกนะครับผม โซนนี้นะ ฝั่งนู้นเหมือนมีกุฏิพระท่านนะครับ โอ้ นะครับน่าจะเป็นกุฏิพระนะครับผมตอนนี้ไม่มีพระอยู่นะครับผม โอ้ โครงสร้างยังดีอยู่นะครับ ก็ผนังจะมีแค่2ด้านนะครับ ด้านนี้ไม่มีนะ ไม่แน่ใจนะครับว่าทำไม ถึงสร้างแค่2ด้านเนาะ ทำไมไม่สร้าง3ด้านนะครับผม หรืออาจจะใช้เป็นผ้านะครับปิดนะ เนี่ยครับลักษณะครับผม น่าจะตั้งใจสร้างแค่2ฝั่งนะครับฝั่งนี้ คือไม่มีรอยตะปูเลยนะครับ ถ้าจะว่า ปลวกกินก็ไม่ใช่นะครับผมไม่มีรอยตะปูตอกเลยนะ จะมีแค่2ฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยตะปูตอกนะครับผม ก็ ไม่แน่ใจนะครับว่าทำไมถึงสร้างแค่2ฝั่งเนาะใครมีความรู้ทางด้านนี้นะครับคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับจะเป็นสถานที่ที่พระท่านเดินจงกรมนะครับผม ก็จะมีเทียนนะครับผม เหมือนเป็นรอยฟันเลยนะครับ น่าจะมีตัวอะไรมากินนะครับผม เห็นไหมเป็นรอยฟันนะครับผม นี่ครับ ได้ยินแต่เสียงนกเสียงกานะครับ โอ้โห ด้านนี้นะครับก็ยังมีทางเดินขึ้นไปนะครับผม โอ้ ตรงนี้นะครับ เหมือนจะเป็นถ้ำนะครับ นี่ โอ้ เป็นเพิงหินนะผมก็ ใหญ่อยู่นะครับด้านข้างนะ จะใช้เป็นหินนะครับ ตั้งขึ้นนะ หินแผ่นใหญ่มากเลยนะครับผมก็น่าจะเป็นที่ปักกลดนะครับผมของพระท่าน โอ้โห เหมือนเป็นรูเข้าไปนะครับผม นี่ จุดนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะสร้างนะครับกันไม่ให้น้ำไหลย้อนเข้ามานะครับผม สร้างเป็นเพิงออกมา นิดนึงนะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นสถานที่ที่ท่านเดินจงกรมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเพิงหินนะครับ ยื่นออกมานิดนึงครับจุดนี้ แล้วก็มีบันไดเดินมาด้วยนะเดี๋ยวผมจะกลับทางนี้นะครับผม ก็ตรงจุดนี้นะครับจะเป็นเหมือนทางเดินนะครับผมเดี๋ยวผมจะเดินตามทางไปเรื่อยๆนะครับ ในช่วงที่ฝนตกเนาะน่าจะ เขียวไปหมดเลยนะครับส่วนนี้ ผมลงมาฝั่งนู้นนะครับผมแล้วก็เดินอ้อมมาฝั่งนี้นะ จุดนี้ก็เป็นทางเดินอีกจุดหนึ่งนะครับ โอ้โห ก็เมื่อกี้นะครับผมได้คุยกับ พระอาจารย์ท่านนะพระอาจารย์บอกว่าด้านล่างนะ ยังมีถ้ำอีกจุดหนึ่งนะครับถ้ำที่พระท่านไป นะครับ นั่งสมาธิวิปัสสนานะครับผมอยู่ด้านล่างนะ ท่านบอกว่าเลยลงทาน ลงไปนะครับน่าจะตรงจุดที่ผมไปนั่งกินน้ำนะครับแต่ผมไม่เห็นทางเดินนะเดี๋ยวผมจะลองไปหาดูนะครับผม นะครับเดี๋ยวลองมาลุ้นกันครับว่า จะสวยงามขนาดไหนนะครับผม นะครับ ก็จุดนี้นะครับ พระอาจารย์ท่านบอกว่า ถ้ามาถึงนะครับโรงทานนะครับให้เราเลี้ยวขวานะ จะเห็นเป็นทางเดินลงไปนะครับผม แต่ตอนนี้ผมยังไม่เห็นทางเดินเลยนะครับ ผมน่าจะเห็นเป็นทางเดินนะครับผม นี่ เป็นทางเดินเล็กๆนะครับเลาะริม หน้าผาลงไปนะครับผม ถ้าเสียงลมดังต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้ลมแรงมากๆนะครับ โอ้ นะครับด้านล่างครับ เห็นเป็นเหมือนหลังคานะครับผม น่าจะเป็นหลังคาห้องน้ำนะครับผม ตอนนี้นะครับฝั่งนี้ยังมีน้ำไหลอยู่นะครับ เบาๆนะครับ โอ้ตรงนั้นพระท่านน่าจะก่อเป็นอ่างเก็บน้ำไว้นะครับผม โอ้โหทางเดินลงมานะครับ หินนะครับ เหมือนกับวางให้เป็นบันไดเดินลงไปเลยนะ โอ้โห นี่ครับ จุดนี้เป็นห้องน้ำนะจริงๆด้วยนะครับ นะผมมีน้ำไหลนะครับ แต่ไหลไม่แรงครับ ผมคิดว่าถ้าเป็นช่วงฤดูฝนนะ ตอนนี้ฝนตกเพราะว่าน้ำน่าจะไหลลงมาแรงเป็นน้ำตกที่สวยเลยนะครับ จุดนี้ นะครับ ตอนนี้ยังมีน้ำหยดนิดนึงนะครับ เหมือนทางเดินเข้าไปนะครับผม โอ้โห ตรงนี้เป็นเพิงหินนะครับ โอ้ ตรงนี้นะครับเหมือนเป็นโอ้ที่ที่พระท่านมาปักกลดอยู่นะครับผมมา วิปัสสนานั่งสมาธินะครับ ท่านบอกว่านานๆที่นะครับจะลงมานะครับผม คือจุดนี้นะครับมีพระพุทธรูปนะครับอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีศาสตร์นะครับผม ด้านบนนะ เหมือนเป็นรอยกลมๆนะครับ โอ้ ท่านน่าจะไม่ได้ลงมานานแล้วนะครับเพราะว่าโอ้ผมคิดว่าตอนช่วงฤดูฝนน้ำน่าจะเกือบท่วมเลยนะครับดูจากดินนะมันเปียกๆนะครับผมตรงจุดนี้นะครับต้องเป็นน้ำตกที่สวยมากๆนะลองสังเกตดูครับตรงนี้เป็นเหมือนหลุมใหญ่ๆมากเลยครับแล้วก็ นะครับจะมีเหมือนเป็นรอยน้ำไหลลงมานะครับน้ำนะครับน่าจะโตนหน้าถ้ำนะครับ คือฝั่งซ้ายของหน้าถ้ำนะครับก็มีน้ำตกไหลลงมานะครับฝั่งขวาที่ผมเดินมาฝั่งนู้นก็มีน้ำตก ถ้ำนี้สุดยอดมากเลยครับผมว่า เดี๋ยวลองดูกันก่อนนะเผื่อมีนะครับ ภาพแกะสลัก <laughs> นี่ครับ แย่งเขียวนี้นะครับผม ว่าน่าจะ กั้นเป็นทำเป็นที่กั้นยุงนะครับ แบบทำเป็นผนังครับ รอบอ้อมไว้นะครับผมไม่ให้ยุงเข้ามานะ ยุงน่าจะเยอะครับในบริเวณนี้นะ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ลึกลับมากครับจุดนี้ ตรงหน้าถ้ำนะครับก็จะมีเครือไม้ครับเต็มเลยครับผม มีเรือจอดอยู่ด้วยนะครับลำหนึ่งน่าจะเป็นเรือของทางวัดหรือเปล่า คือน้ำตรงบริเวณนี้นะครับใสมาก นี่ครับ แล้วก็มีคลื่นเหมือนทะเลเลยนะครับผม นี่ เห็นไหมครับเป็นคลื่นมาเลยนะแล้วก็มีหินนะครับ เป็นไงบ้างครับถ้ำพระแห่งนี้นะ ผมว่าลึกลับมากนะครับผม เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนกันนะครับ ค่อนข้างที่จะชันเลยครับ ตรงจุดนี้นะครับ เหมือนเป็น บ่อเก็บน้ำนะ โอ้ จริงๆด้วยนะครับ ตรงนี้คล้ายๆเป็นร่องหินนะครับผม ฝั่งนั้นก็เป็นหินล้อมรอบเลยครับแล้วก็ นะครับจะมีการเอา ทำเป็นกั้นนะครับ กั้นเป็นฝายไว้นะตรงนี้เลยเป็นบ่อเก็บน้ำนะครับผม นี่ ไปนะครับผมเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันนะครับ สถานที่นี้น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นไปนะครับกราบลาพระอาจารย์ท่านก่อนเนาะนะครับ ก่อนกลับนะครับผมพระอาจารย์ท่านบอกว่า ฝั่งด้านนี้นะจะเป็นลานหินกว้างนะครับ สามารถชมวิว ตัวอำเภอเต่างอยได้นะครับ โอ้โห ตรงนี้แข้งน้ำใหญ่มากนะครับ โอ้เนี่ยครับ จุดนี้จะเป็นลานหินกว้างเลยครับ ฝั่งด้านนี้น่าจะเป็นอำเภอเต่างอยนะครับ ต้องมาชมในตอนกลางคืนนะครับ จะเห็นแสงไฟที่สวยมากนะ ด้านนี้นะครับ มี กุฏิพระท่านอยู่หลังหนึ่งนะครับ โอ้ เป็นลานหินกว้างเลยครับ เหมือนกับเรามาเทปูนลาดเลยนะ โอ้โห ใหญ่มากนะครับ แล้วก็จะมีหินแบบนี้ครับ หินที่นูนๆลักษณะคล้ายๆกับลานหินพันปีที่ผม ไปกับพรานต่ายเลยนะครับ น่าจะโดน ลมนะครับ กัดเซาะไปเรื่อยๆเนาะ นี่ครับ นู่นนะครับเต่างอยเรานะครับ โอ้ ฝั่งด้านนี้นะครับ มีเป็นกุฏินะหลังเล็กๆหลังหนึ่งนะครับผม โอ้ นี่ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นหน้าผาหินลงไปครับ โอ้ นี่นะครับผม โอ้โห คือกุฏิหลังนี้นะครับ สร้างโครงสร้างเป็นเหล็กนะครับ โอ้ สวยมากนะผมว่านะครับ นี่ สร้างในหินแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้ปลวกไม่ขึ้นเลยครับ เพราะว่าเป็นโครงเหล็กนะครับ โอ้โห นี่ครับ ฝั่งนี้น่าจะเป็นห้องน้ำนะครับผม ครับจุดนี้ครับ ด้านหน้าก็คือเป็นวิวของ เมืองเต่างอยเรานะครับ คือโซนฝั่งนี้ มีกุฏิหลายหลังเลยนะครับ ตรงนี้เหมือนเป็นศาลานะครับผม เนี่ยดอกไม้ก็สวยนะ กำลังออกดอกนะครับผมดอกสีขาวเลยครับ เหมือนดอกต้นตีนเป็ดเลยนะ แต่ไม่เหม็นนะครับผม นี่กุฏิหลังนี้นะครับ เหมือน สร้างมาไม่นานนะครับ หลังคาเป็นไม้นะครับผม โอ้ ไม่คิดว่าจะเจอนะครับ ยังใช้ไม้เป็นหลังคาอยู่นะ โอ้โห นี่ เป็นไม้นะครับผม ก็หลังคาเป็นไม้แบบแนวยาวเนาะเหมือนกันกับที่ผมไปในมุกดาหารเลยครับแต่หลังนี้ยังใหม่ๆกว่านะครับผม แล้วน้ำไม่รั่วหรอนะครับ โอ้ นี่ครับ ด้านหน้าเหมือนนะครับมีไม้อีกรองอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ มีเขาเรียกว่าเสื่อน้ำมันนะครับแต่ด้านในก็คือเป็นไม้อย่างเดียวเลยครับ โอ้โห สวยมากนะครับทำแบบนี้นะ จุดนี้ก็เป็นจุดชมวิวที่สวยนะครับถ้าตอนกลางคืนนี้ก็คือน่าจะเห็นแสงไฟที่สวยงามกว่านี้นะครับผม นะคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมaunคนหลงป่าด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ